ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแมวขาวชอบกินผักแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ map Kill the God นะ ซึ่งจะมีหนึ่งคนได้รับเลือกเป็นพระเจ้าแบบนี้ และที่เหลือเนี่ยคือก็ต้องกำจัดพระเจ้าด้วย มันมีสองโหมดคือโหมดแอบกับโหมดกำจัดพระเจ้าเนาะ ซึ่งโหมดนี้นะครับคือกำจัดพระเจ้า แล้วผมก็ขออนุญาตใช้ตัวละคร
ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญ้ญา
โอ ยโอ้ยโอเคครับซึ่งผมก็ขออนุญาตใช้เป็นตัวละครแมวปลาคาร์ฟตัวนี้นะครับ เพราะว่า กูตายแน่เลยวะ เพราะว่าถ้าผมใช้ตัวแมวขาวผมอะมันจะโป๊เว้ยเวลาเป็นพระเจ้านะยิงมันยิงมันยิงมันยิงตูดมันพระเจ้านะครับ ตายยากพอควรเลยนะยิ่งคนที่แบบมี skill โหดๆเนี่ย แทบจะชนะไม่ได้เลย ว้ายยิงไปยิงไปยิงตูด ยิงตูดเข้ารูตูด เสียงอะไรวะ เสียงรถไฟ Oh shit โอ้จ้า bro โอ้จ้า bro The God is so powerful bro คุณคิดว่ามันจะฆ่าใครก่อนระหว่างผมกับไอ้คนนั้นอะไอ้คนที่มันยิงอยู่อะนี่ไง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  โอ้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  โอ้โอ้ ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว ตัวเฮนี่อีกแล้ว วิ่งมาแล้ว ผม อย่าไม่ ตัวแข็งทื่อเลย ไม่ไหวเฮ้ย ชิบะ ชิบะโกะ นั่น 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 กูว่าแล้วมันตอบกูจริงด้วย เออ no stop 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 อย่ามาตอกกู
ไม่ไหวแล้ว
อย่ามาตอกกู oh shit bro why you talk me ไอ้เหี้ยมันตอกไม่หยุดเลย <laughs> กลัวมันอ่ะ นี่ดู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 เห็นไหมน่ารักไหมน่ารักไหมอึ้งดิมึงยืนอึ้งดิยืนต่อไอ้แค่นี้เลย ไอ้นี่นี่คนเนี้ยคนเนี้ยตอกเลยตอกเลย อืม อืมนั่นแหละ อืม อืมชิบหายเอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย นี่ นี่ เอามันตอบมาแบบนี้ ป้องกัน ป้องกันป้องกัน เฮ้ยกูเบื่อมึงว่ะ นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วกูกำลังขยับขาเลย อืม ตะกาย ตะกายตะกายตะกายก็เอ้ยทำไมน่ากลัวขนาดนี้นะ Roblox เนี่ยอันนี้นะครับคือพลังที่พระเจ้าสามารถเออพระเจ้าเนี่ยมีเนาะโอเคฮะเราแพ้แล้ว สิ่งที่ผมจะทำก็คือพยายามจ่าย damage ให้มากที่สุดเพื่อที่ว่าจะได้เงินนะผมจะอยู่ที่สูง โอ้โห โอ้โห เจ็บดิเจ็บดิยิงไล่ยิงไล่ยิงไล่ ยิงไล่ยิงไล่เจ็บดีร้องร้องกลับไปฟ้องแม่เลยน้อง ร้องร้องก็กลับไปฟ้องแม่เลยน้องเอ๋ย เดี๋ยวกระตุกกระตุกมึงทำกูตุกยิงยิงกระโดดยิงกระโดดยิงเชี่ยอะไรอะเชี่ยอะไรอะโอ้อ้อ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  เฮ้ยไม่โดนเว้ยเคยมาเห็นผมแล้วผมต้องทำไงอะ ฮึบ ซ่อนเร้นกายา อ๋อ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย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  อ่าเป็นไง เป็นไงอ่าอ่าอ่าเดินตรงหลบได้อ่าเป็นไง อ่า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 เป็นยังไง โอ้ โอ้โอ้ shit holy shit bro no ซาดาเรโตอุริกามันนามันผมน่าจะเหลือผมคนเดียว ว้าว เดี๋ยวเขาย้ำๆไปมันจะรู้ โอ้ shit มันไม่รู้ โอเคมันรู้แล้ว โอ้ shit oh my gosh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  อ่าอ่าหลบได้เท่ไหม กูฆ่าตัวตายนะ ผมขอเป็นพระเจ้าผมขอเป็นพระเจ้าสิ ขอเป็นพี่พระเจ้าพระพระพระเจ้าเจ้าเจ้ามึงใครเนี่ยไอเบคอนเพิ่งเล่นเหรอน้องโอ้โหเดี๋ยวเพิ่งเล่นมึงซื้อ skin คือไม่เอาตังค์ไปซื้อพลังนะอ้าวตายแล้ว เอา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  เอาเซโนยูชัวผมผมโอ้อะไรวะ อะไรเนี่ยเอ้ย เอ้ยวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
ก็มาดิครับเหมือนหล่ออีเวน
<laughs> ไปแล้วหนีดิรุนไดโยโอ้โหโอ้โหโอ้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 โหหน้ากูเลย นี่เป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไงไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่โดน damage เลย เฮ้ยผมไม่เป็นไรเลยผมไม่เป็นอะไรเลย อืมอ้าวเฮีย โอ้โห อืมเก่งอ๋อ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 มึงอ่ะเก่งอ๋อเก่งอ๋ออยู่ที่โล่งไม่ค่อยดีนะครับทุกคน แบบนี้นะอยู่ที่โล่งไม่ค่อยโอเค ยิงตูดยิงตูดยิงตูดยิงยิงอ่ะหนีหนีหนี หนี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 เอ้ยอะไรยิงมา เฮ้ยเฮียมีคนติดไฟเซโนยูชัวไอไอไอยูชัวไอโอ้ยเต็มหน้ากูเลยยูชัวไอไอไอ ช่วยด้วย ฮ่าเป็นไง เซโนยูโชไฮไฮมันเลงเป็นพิเศษหรือยังไงกูเนี่ยฮะยิง เราสามารถไม่ยิงก๊อตแล้วก็ไปเดินเก็บพลังพิเศษเอาไว้เอาชีวิตรอด late game ก็ได้นะครับทุกคน โอ้ยเฮีย แก้ทางปึ๊บ แก้ทางแก้ทางแก้ทางนี่นี่ยิงยิงยิงหน้ายิงหน้ายิงหน้าไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ปวดไม่รวดไม่ร้าว อ้าว ไปซะแล้วนี่เหลือสองคนนะคนนึงแอบคนนึงก็แอบเหมือนกันอ้าวมันมาแล้วมันเดินตรงมาแล้ว หรือมันเห็นแล้ว เดินตรงนี้คือเห็นแล้ว ปรู ว้ามันเป็นอะไร ไม่อะไรทำอะไรเขาไม่ได้อะไรกระจอก โอเคขอโทษ เรียบร้อยเละใช่ สู้สู้ สู้สู้นี่ไง อึ้งแม้อึ้งแม้ วายคนละบ้านเอาถูกแล้วถูกหลังแล้ว มันรู้ได้ไงวะ ไอ้เหี้ย โอ้ยเฮ้ย พี่ชายไม่เป็นอะไร พี่ชายเขาค่อนข้างตัวผอมเขาหลบได้เอาหาหาดิหาดิหาดิ หาหาดิหาดิหาดิ สามสิบวินะครับจะเปิดตำแหน่งทั้งคู่เลยเนาะก็คือคนที่มีชีวิตรอดกับ พระเจ้า นะครับโอเคเดี๋ยวดู ปึ๊บเปิดตำแหน่งเรียบร้อยอยู่ในบ้านแล้วพี่พระเจ้าแกเอาแล้วไง บูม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 อะไรเขาอยู่นี่ ชิบหายแล้วเพื่อนกูจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยยืนหน้าระเบียง ยืนหน้าระเบียง There's a sky waiting in the sky มึงกระโดดทำไมอ่ะภูมิภูมิเธอนะภูมิเธอนะภูมิภูมิภูมิ ว้ายว้ายว้ายกูไปคลิปได้แล้วกูไม่ไหวแล้ว Hello my friends I'm here จ๊ะเอ๋ เย้ เต้นเลย นี่ผมมี combo ของผม combo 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 ครับ combo จับวะ ไปตายแน่มึง อืมซ้ำซ้ำซ้ำให้ซ้ำให้เละซ้ำให้เละ อุ้ยสองคนเลย สองคนเลยครับทุกคน นี่นี่นี่ยิงอ๋อลอยอ๋อลอยอ๋อล่วงล่วงล่วงเลยล่วงเลยดิล่วงเลยดิ เสียใจด้วยไอ้หนู ล่วงเลยครับล่วงเลยครับล่วงเลยครับบิไซไป บูม flamethrower ครับผม เผาไปเลยเผาไปเลยบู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  บูบู เราเปลี่ยนเป็นพลังครับ เป็น เป็น train station นะฮะ ปีดไปเลย เอามึงฟรีเกิน ฟรีเกิน ฟรีเกิน ไม่ไง โดนเหยียบไปดิ ฟรีเกิน ฟรีเกินไอ้หนู ฟรีเกินไปแล้ว ฟรีเกินไปแล้ว อ่า meteor ติดอะไรของมึงเนี่ย ตายนะมึง โอ้ย ติด ทอร์นาโดไป แล้วทุกคนตอนนี้ผมจะได้ skill อันนี้ละ lollipop หรอ ไปไหน ไปไหน ไม่รอด ตาย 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 ไม่โดนสักทีวะ ตาย ตายครับ ตายสิครับพี่น้องเอ๋ย ไม่ตายสักทีวะ ต้องสั่งเต้น เต้นเสร็จแล้ว lava fall เต้นเสร็จ lava fall lava fall เสร็จจอนี้ combo combo เลย combo เลย combo ด้วยพึ่ง เรียบร้อย เอาครับ มีคนอยู่ข้างบนเนาะ เราก็จะไอ้นี่ ยิงพิซซ่าไปทักทายเขาหน่อย บูม มีคนอยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งเราก็อย่าไปซีเรียส โดนแน่มึง ครับ แล้วก็ค่อยๆไอ้นี่เข้าไป ตุ้ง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 เออล่วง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 ดีล่วงดี นะครับ เราก็มับ มับ อ่าเฮียกดบิไซผิด speed เลย นี่สุ่มพลังนะครับทุกคน ได้ bomb นะ เราก็กดไปหนึ่งที เพื่อเรียก bomb ออกมา เหมือนว่าเขาจะไม่รอดแล้วแหละ เราก็ให้เขาไปดีๆก่อน ไปบ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนรัก บ๊ายบาย เรียบร้อย โอเค เจอแล้ว อยู่ไหน อ่า วิ่ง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 นะครับ วิ่ง เราพยายามอย่าเดินเข้าตึกนะครับทุกคน เพราะว่าเราจะเดินติด เอ๊ะ มันอยู่ไหนแล้ววะ เนี่ยเนาะ เดี๋ยวสั่งเต้น เดี๋ยวสั่งเต้น อยู่ไหนวะ เราก็ยืนชิวๆไป โอ้ม สั่งเต้นเลย อ่า อยู่นู่น โอเคครับ แล้วเราก็ใช้พลัง lava fall ไป ให้มันแบบ โอ้ my god ทำอะไรไม่ถูกแน่มึง บิไซ ถล่ม flamethrower เจอแล้ว เจอตัวแล้ว ตาย ตาย ไม่รอดแล้ว ตาย ยังไงก็ตาย หนูเอ้ย เจ็บดี เจ็บดี โอ้ย ติด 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 มันเจ็บนะครับ เพราะมันวิ่งเร็วเนาะ ทำไงมันวิ่งช้าๆวะ เรียกรถไฟดักไว้ เมเทโอ ฟูบุม ฮ่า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 